สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาชมพญานกถึดทือ หล่อลอยองค์เนื้อชนวนนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อชนวนนะพญานกถึดทือหล่อลอยองค์ กางปีก หนีบซับนะฮะ รุ่นรวยเงินรวยทองนะฮะรุ่นนี้รุ่นรวยเงินรวยทองนะครับจัดสร้างโดยทีมงานเจริญพรนะครับ จัดสร้างโดยทีมงานเจริญพรนะครับรุ่นนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นพญานกถึดทือ จัดสร้างแบบกางปีก เป็นรุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นแรกที่จัดสร้างแบบกางปีกนะครับ นี่นะครับสวยสดงดงามนะฮะ นี่นะครับด้านหลังก็ จะเป็นองค์ยันด้านบนสุดก็จะเป็นณเศรษฐีนะฮะณเศรษฐีแล้วก็ด้าน ล่างลงมาก็จะเป็นพระคาถาของ พญานกถึดทือหรือที่เคยเห็นก็ บางท่านก็จะเคยเห็นอยู่ที่แขนของหลวงปู่นะฮะ นี่นะฮะ สวยงามนะครับผม สวยงามนะครับพญานกถึดทือนะฮะ กางปีกหนีบซับ นะครับกางปีกหนีบซับรุ่นรวยเงินรวยทองรุ่นแรกที่เป็นการจัดสร้างแบบกางปีกนะครับ จัดสร้างโดยทีมงานเจริญพรนะครับ งานนี้ทีมงานเจริญพรไม่สวยไม่ให้ผ่านนะครับไม่สวยไม่ให้ผ่านนะฮะ นี่นะฮะสวยสดงดงามนะครับผม ยินดีกับท่านที่มียอดด้วยนะครับขอบคุณครับ